สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตูนจะมาสอนเด็กๆทำแบบฝึกหนังสือเรื่องตัวเด็กค่ะ เล่มสีฟ้านี้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะทำหน้าไหนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำหนังสือเล่มนี้หน้าไหนกันนะคะ เปิดไปเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่เจ็ดค่ะ นี่เจอแล้วค่ะหน้าที่เจ็ดครูตูนขออนุญาตพับหนังสือนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ หน้าที่เจ็ดจะมีอยู่ที่มุมด้านล่างนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า เราดูแลอวัยวะต่างๆอย่างไร ให้นักเรียนเขียนตัวอักษรให้เป็นคำที่สมบูรณ์ และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักคำศัพท์กันค่ะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง เด็กๆฟังครูตูนก่อนหนึ่งรอบนะคะ brain brain คำที่สองนะคะ heart heart คำที่สามนะคะ lung lung คำสุดท้ายนะคะ stomach stomach ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาลองอ่านตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ brain brain เก่งมากค่ะ heart heart เก่งมากค่ะ lung lung เก่งมากค่ะเด็กๆ คำสุดท้ายนะคะ stomach stomach เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะจะเป็นการเติมคำที่หายไปด้านล่างนะคะ เติมตัวอักษรกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเติมตัวอักษรนะคะ เติมคำให้สมบูรณ์ค่ะ ช่องแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวอะไรที่หายไป คุณครูตูนก็เขียนตัวที่หายไปไว้แล้วนะคะ คำแรกนะคะจะเป็นคำว่า brain brain แปลว่าสมองค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะ B R ตัวอะไรที่หายไปคะเด็กๆครูตูนเขียนไว้แล้วค่ะ ตัว A แล้วก็ตัว I ให้เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ เหมือนครูตูนเลยนะคะ และตัวสุดท้ายคือตัว N N มาสะกดพร้อมกันอีกรอบนะคะ B R A I N brain brain แปลว่าสมองค่ะ ค่ะคำต่อไปนะคะจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย heart heart เด็กๆดูนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง H E A R T อีกรอบนะคะ H ตัวอะไรที่หายไปคะเด็กๆให้เด็กๆเติมตามครูตูนเลยนะคะตัวอะไรคะ ตัว E A ตัวต่อไปก็เป็นตัว R T heart heart เด็กๆเติมเสร็จหรือยังคะ heart แปลว่าหัวใจนะคะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ต่อไปเราไปดูช่องต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำว่า lung lung ดูนะคะมีตัวอะไรบ้าง L U N G อีกรอบนะคะเด็กๆมาดูนะคะว่ามีตัวอะไรที่หายไป L ตัวอะไรที่หายไปคะเด็กๆ U N เด็กๆเขียนเลยนะคะเขียนตามครูตูนเลยนะคะและตัวสุดท้าย G lung lung แปลว่าปอดค่ะ และช่องสุดท้ายนะคะเด็กๆมาดูกันค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ stomach stomach มาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง S T O M A C H ดูอีกครั้งนะคะ S T และตัวอะไรที่หายไปคะเด็กๆเด็กๆเติมตามครูตูนเลยนะคะ O M และตัวที่หายไปนะคะ A C H stomach stomach เด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะ stomach แปลว่ากระเพาะอาหารค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จทุกช่องหรือยังคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่า เรามาดูกันว่าเราจะดูแลนะคะ อวัยวะต่างๆได้อย่างไรนะคะ เด็กๆดูนะคะ อย่างช่องแรกนะคะ เป็นภาพสมองนะคะ brain สมองนะคะ ให้เด็กๆดู ดูนะคะ ลูกศรเขาจะชี้ไปว่าเราสามารถดูแลอวัยวะสมองได้อย่างไร ก็คือเด็กๆสามารถอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาสมองของตนเองได้นะคะ เพื่อฝึกสมองของตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพอวัยวะ heart heart หัวใจนะคะ เด็กๆดูตามลูกศรเลยค่ะ เราจะมีการดูแลอวัยวะหัวใจของเราด้วยการออกกำลังกายนะคะ อย่างเช่นการวิ่งค่ะ จะทำให้ มีเลือดสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ lung lung แปลว่าปอดนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ ว่าเราจะมีการดูแลปอดของเราได้อย่างไรนะคะ ดูไปที่ลูกศรเลยนะคะ การดูแลปอดได้อย่างดีก็คือ การสูดอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะคะ จะช่วยให้ปอดเราทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ สำหรับอันสุดท้ายนะคะ stomach stomach กระเพาะอาหารนะคะ เด็กๆมาดูว่าเราจะมีการดูแลกระเพาะอาหารได้อย่างไร ดูนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ อย่างเช่นทานอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารในมื้อเย็นให้ตรงเวลา และทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะช่วยดูแลกระเพาะอาหารของเราได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูตูนก็มีใบงานมาสอนเด็กๆนะคะ แต่เพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ ของคุณครูตูนสวยไหมคะค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆทำใบงานแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งไปให้คุณครูประจำชั้นของตนเองดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูตูนก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ